หนูดูแบบ น้ำตาไหลตลอดเลยนะคะหลวงปู่หนูดูคลิปหลวงปู่หนูน้ำตาหนูไหลแบบ หนูนั่งหนูนั่งภาวนาหนูก็ ตั้งใจทำเพื่อที่จะมาหาหลวงปู่เนี่ยค่ะ อ๋อนี่คือในฝันใช่ไหม ใช่ค่ะฝันเหมือนไม่ฝันนะคะพี่หนูนั่งภาวนาเสร็จหนูก็นอนเลยค่ะ ก็เรียนเลยใช่ค่ะ
วันนั้นตัวกับผมเองอยู่ที่สกลนคร ซึ่งถ้าเดินทางจากสกลนครไปที่วัดพระธาตุหมื่นหินก็ประมาณ หนึ่งร้อย กิโล แต่วันนั้นตัวผมเองได้เดินทางจากสกลนครย้อนขึ้นไปรับพี่สาวที่อุดรธานี เพื่อไปกราบหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ซึ่งในขณะขับรถเดินทางไป พี่สาวก็ได้เล่าให้ฟังว่านั่งสมาธิแล้วเห็นหลวงปู่เป่าหอยสังให้ฟัง แล้วก็มีความคิดที่อยากจะสร้างพระหลวงปู่สร้างเหรียญหลวงปู่ แล้วก็ในการนั่งสมาธิก็เห็นน้องสาวได้เหรียญหลวงปู่มหาศิลาองค์ดำๆ แล้วก็เล่าให้ฟังว่ามีเห็นพญานาคเอาเอาลูกแก้วพญานาคมาให้ในขณะที่พี่สาวนั่งสมาธิ ซึ่งวันนั้นก็ยังไม่มีใครรู้ว่าจะไปหรือไม่ไป ยังลังเลกันอยู่ว่าจะไปหรือไม่ไป แต่เช้าวันรุ่งขึ้นในวันที่วันจะไป พี่สาวก็ได้บอกว่าได้ยินเสียงหอยสังอีกครั้ง แล้วก็เห็นภาพหลวงปู่ชัดขึ้น ทำให้ตัดสินใจไปในวันดังกล่าว เมื่อผมได้ฟังในขณะที่กำลังขับรถอยู่ ผมก็ยังไม่ได้คิดอะไร แล้วก็ยังไม่เชื่อนะครับ ยังไม่เชื่อ เพราะว่าเราไม่เคยไปหาท่าน ไม่เคยรู้จักหลวงปู่ศิลา เคยเห็นแต่ใน TikTok แล้วก็โปรดิวเซอร์ยุงเขาเอาลงนะครับ เดินทางต่อไปอีกนะครับ จากตรงองค์หลวงปู่ศิลาองค์ใหญ่ไปที่วัดพระธาตุหมื่นหินอีกประมาณ เจ็ดสิบ กิโลนะครับ เราก็ออกเดินทางไปตามปกติ นะครับ
รถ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 
ซึ่งพอเราไปถึงวัดพระธาตุหมื่นหินก็พบว่ามีผู้คนจำนวนมาก คงไม่มีโอกาสที่จะได้ไปกราบไหว้หลวงปู่แล้วนะครับ เราก็จะนั่งกันอยู่ท้ายๆนะครับ พี่สาวกับแฟนก็จะนั่งอยู่ท้ายๆ
ทดสอบอ่านะครับ เนื่องจากว่ามีการปรับเปลี่ยนวันนี้นะครับอาองค์หลวงปู่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ โด อ่ามีอาการวิงเวียน ศีรษะนิดหน่อย แต่หลวงปู่จะมานั่งตรงประตูให้ญาติโยมได้กราบพร้อมกัน เราจะทำพิธีเหมือนเมื่อเช้าทุกอย่างนะครับ
ซึ่งผมแนะนำใครที่จะไปนะครับ พกพัดไปด้วย เพราะว่าอากาศร้อนมากนะครับ ในเต็นท์นี่อาจจะเป็นลมได้นะครับ ถ้าใครไม่แข็งแรงหรือไม่อดทนนะครับ ถ้าใครจะเดินทางไปต้องทำใจนิดนึงนะครับ
ของครับหลวงปู่คะยื่นแล้วให้ท่านมาจับไม่มีนะครับ อ่าหลวง เยอะแล้วแล้วก็สุขภาพในรอบวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่หลวงปู่ ยังจะออกมายิ้ม ให้กับบรรดาลูกศิษย์ที่ ว่านะครับ เพราะฉะนั้น รวมด้วย ใครมีของที่จะถวายหลวงปู่วางไว้บนโต๊ะได้เลยนะครับ ตั้งเจตนาอธิษฐานถึงองค์หลวงปู่ว่าข้าพเจ้าได้นำสิ่งของสิ่งนี้มาถวายเพื่อบูชาคุณองค์หลวงปู่หรือจตุปัจจัยเงินทองสิ่งของเอาใส่ในบาตรใหญ่ได้เลยนะครับ ใครที่จะขายที่ให้เตรียมโฉนดไว้รออธิษฐานใครอยากมีเงินให้เตรียมกระเป๋าตังไว้รออธิษฐาน อ่าใครเป็นหนี้มีทรัพย์สินให้รออธิษฐาน องค์หลวงปู่ออกมานะครับ
ซึ่งตัวผมเองก็ไม่เคยรู้จักหลวงปู่ศิลา แล้วก็ถามว่าเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ผมเป็นคนที่ไม่ได้รู้จักหลวงปู่ศิลานะครับ ไม่ได้ไปค้นประวัติหลวงปู่ศิลา ผมไปเพราะเห็นอยู่ใน ติ๊กต็อก เท่านั้นนะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเม อิ สังกัปปาจันโทปนรโสยถามณีโช ติระโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุ
มา
เต ภวัตวันตรายโย สุขี เท ขายุโก ภวะอภิวาทนาสี เรสเน จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วา ทันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง จยันโต โพธิยามุเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังต
วังวิจโย วิจโย
สุจยมังคะเลอปลาชิตปัลลังเกสีเสปะทะ
วิโภคะเล
อภิเสเกสะปะพุทธานัง
อาคัมปโต
ปะโม
ทติสุนาคาตังสุมังคารังสุปปา สุโหติตังสุขโนสุโม โตจะสุยินทังพระมจาริสุปทา
กายก
กัมมังวาจากัมมัง
ปะทากินังปะ ทังกินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทัง
กินา
ปะทังกินานิกาตวานานาบันตาเต ปะทังกิเน สาธุผู้ใดอยากขายทีใครได้ขายเด้อ เออใครเป็นหนี้ก็ให้หมดหนี้เด้อ โอ้แสดงว่าเป็นหนี้หลายก็อยากขายดีสัก เมื่อสองวันหลวงปู่เคยได้ปรารภไว้ว่ามีแต่คนเอาหนี้มาให้หลวง
ต้องต้องบอกว่าผู้ใดเป็นลูกดีก็ใส่ดีไว้นะเด้อ
ท่านให้พรรดน้ำมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็จะให้คนเข้าไปกราบ ซึ่งคนเยอะมากนะครับ แย่งกันที่จะถ่ายรูปหลวงปู่ศิลาให้ได้ กราบหลวงปู่ให้ได้ครับ ซึ่งพี่สาวนะครับ ซึ่งพี่สาวเข้าไปกราบหลวงปู่กับผู้คนที่กำลังหนาแน่นกันอยู่ก็เข้าไปหวังจะได้กราบหลวงปู่นะครับ ก็พากันเข้าไป โดยตัวกับผมเองก็จะเอาลูกอยู่ด้านหลัง ซึ่งผมก็ไม่ได้เข้าไปนะครับ ในขณะนั้นนะครับ พี่สาวกับแฟนกราบหลวงปู่เรียบร้อยแล้ว เดินไปเพื่อจะไปหาพระปรากฏว่าในวัดพระธาตุหมื่นหินไม่มีพระให้บูชานะครับ ไม่มีเหรียญให้บูชา ทำให้วันนั้นเราก็คิดแล้วว่าเราคงคิดไปเอง พี่สาวคงคิดไปเองนะครับ ในขณะนั้นเราก็ถอดใจคิดว่าจะกลับบ้านไปแล้วนะครับ จะกลับบ้านไปแล้ว แล้วก็คนกราบไหว้หลวงปู่ก็เริ่มน้อยแล้ว แฟนก็เลยบอกให้ผมไปกราบหลวงปู่ศิลาว่าเราได้มีโอกาสมาแล้วให้ไปกราบหลวงปู่ศิลา ผมก็เลยเดินเข้าไปกราบหลวงปู่ศิลา เมื่อผมได้กราบหลวงปู่ศิลาแล้วออกมา ผมขนลุก ผมมีความรู้สึกขนลุกแล้วก็น้ำตาไหลไม่หยุด เราไม่สามารถมองไม่เห็นด้านใน เพราะมีผ้าม่านกั้น ก็จะมีผู้คนที่เดินทางมาทีหลังมากราบไหว้ขอพรหลวงปู่ ภาพหลวงปู่ แล้วก็ยกพระหน้ากุฏิหลวงปู่
ฝากมาให้ครับ วันนี้ ลง เปลี่ยนแผนที่ให้ ลงเดี๋ยวไม่บอก แต่ก่อนก็อยู่ใกล้กันกับเจ้านั่นล่ะ
ดูดูดูคลิปหลวงปู่น้ำตาไหลทุกครั้งเลยค่ะหลวงปู่ น้ำตาไหลทุกครั้งนะคะ ขอหนูได้มีบารมีอ่าได้สร้างบุญบารมีกับหลวงปู่ด้วยนะคะหนูหนูอยากทำบุญร่วมหลวงปู่ค่ะ
น่าจะเคยเป็นลูกท่านในอดีตชาติ
หลวงปู่หนู หนูดูแบบ น้ำตาไหลตลอดเลยนะคะหลวงปู่หนูดูคลิปหลวงปู่หนูน้ำตาหนูไหลแบบ หนูนั่งหนูนั่งภาวนาหนูก็ ตั้งใจทำเพื่อที่จะมาหาหลวงปู่เนี่ยค่ะ
เอาแนวเช็ดน้ำตาให้เพิ่นแน่หลวงปู่บอก
โอ้ยหลวงปู่ หนูขอเขาไปกราบใกล้ๆได้ไหมคะ
ได้พระนะ มามาแค่ตรงนี้นะ
หนูดูคลิปหลวงปู่แล้ว
ได้
<laughs>
ปูเป่า
ไม่ไม่ถ่ายวิดีโอนะครับถ่ายรูปนะครับ
ขอรูปด้วย
เวลา ฝันเห็นลูกแก้วหนูก็ฝันเห็นสีนี้ เอาสีนี้เลยใช่ ฝันเห็นสีนี้
เตะบอลไม่ใช่ลูกแก้วคือเตะบอลใช่ไหม
แล้วทีนี้ จะไปสร้างกับแกที่ไหนอะหมายถึงว่ามาสร้างร่วมกับแก อัน
เขาเอาเลย
หนูหนูอยากสร้างหนูอยากสร้างอยากทำบุญกับเพื่อน หนูเห็นรูปหลวงปู่หนูก็ร้องน้ำตาหนูไหลตลอดเนี้ยค่ะหนูอยากทำบุญกับเพื่อนหนูไม่มีอะไรหนูหนูมีความซื่อสัตย์อะไรประมาณนี้นะค่ะว่าหนูอยากทำเหรียญออกมาแล้วเหมือนถวายวัดนี้นะคะ
อยู่ใส่กันจะอยู่
ในเมืองเลยดิ
เหรอ พี่จำ
ใช่ไหม อ๋อ
จะสร้างอันไหน
อ๋อนี่คือในฝันใช่ไหมใช่ค่ะฝันเหมือนไม่ฝันนะคะพี่หนูนั่งภาวนาเสร็จหนูก็นอนเลยนะ ก็เหรียญเลยใช่ค่ะแล้วเหรียญนี้น่ะมันก็ไม่ค่อยมีคนทำด้วยนะแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวไว้ร่วมด้วยนะแล้วก็เอามาถวายที่ท่านแล้วแต่ท่านจะพิจารณา
แต่ก็ไม่รู้ว่า ใช่ค่ะแต่ว่าไม่แต่แต่ว่าต้อง ต้องให้คณะ
ต้องให้ท่านทางคณะกรรมการใช่
คณะกรรมการใช่ค่ะ
ค่ะ
พี่ขอถ่ายรูป
น้องน้องอะไรนะ
ชื่อเปล
น้องเจ้าซื้อหยัง
ชื่อเปลค่ะ
น้องแป๋ว
ค่ะ
พี่ขอเบอร์โทรไปเดี๋ยวบอกเพราะว่า
อ๋อได้ค่ะ
พี่อยากร่วมสร้างด้วย
อยากร่วมบุญด้วยไหมอ่ะ
อ๋อได้ค่ะอู้ขอบคุณนะคะสร้าง
จริงๆนะพี่อยากร่วมบุญด้วย
หนูหนูว่าหนูจะสร้าง
ร่วมสร้างด้วยกัน
สร้างไม่เยอะหรอก อยู่ๆก็อยากคิดอยากสร้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอาเอานำเงินถวาย
เบอร์อะไร
ศูนย์หกหนึ่ง
ค่ะ
หกเก้าเจ็ดเก้า หกหกหนึ่ง หกหกหนึ่งค่ะ
น้องแป๋วอ่ะ น้องแป๋ว
ขอใหม่หน่อยพี่
ศูนย์หกหนึ่งหกเก้าเจ็ดเก้า
หนึ่ง
หกหกหนึ่ง ลายเบอร์นี้เลย
ต้องสร้างต้องสร้างกลุ่มแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าหลวงพ่อมันจะให้สร้างหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ที่คณะกรรมการค่ะ
อ๋อ
พี่ขอถ่ายหน่อยนะครับ
แต่ว่าพูดถึงว่าถ้าเราสร้างแล้วเรามาถวายเพื่อนก็แล้วแต่ว่าเพื่อนจะจะเมตตายังไงก็ได้ใช่
อ๋อ
ค่ะ หรือหรือไม่งั้นน่ะอ่ามันเป็นลักษณะแบบเป็นท่านกี่เหรอ
ค่ะเป็นรูป
พี่เห็นหนูอยู่เมื่อกี้หนูอยู่ข้างๆพี่แล้วหนูก็ถามว่าถ้าอยากสร้าง
ใช่ใช่
พี่ก็เลยหันไปเลยทำไมความคิดเดียวกับพี่เพราะว่าพี่น่ะอยากสร้าง เหมือนองค์พญานาคสีดำน่ะมาถวายเพื่อน
อ๋อ
เออเหมือนแบบว่า แล้วแต่ท่านจะเมตตาว่าจะยังไงอะไร
ค่ะ
เหมือนเราสร้างแล้วก็แบบให้คนได้ทำบุญอะไร
ค่ะ
ใช่ไหมคิดอย่างนั้นไหม
ของเอ่อของหนูน่ะเป็นเหรียญ
ไม่ไม่หมายถึงว่าสร้างแล้วก็มาถวายท่านเออ
เออเออค่ะค่ะค่ะสร้างมาถวายท่านประมาณนั้นนะคะ
สวยอะ
ยังตกใจขนลุกไม่หายอยู่ ขี่มาด้วยกันมาเล่าให้ฟังว่าเออแบบนั้นแบบนี้เอ้ามาจริงมาเจอจริง
นะคะ
แบบ
ๆเออ
บุญหลายค่ะ
ไทยอุดรค่ะ นับถือพญานาคไหมคะ
นับถือค่ะเห็นประจำ
ล่ะ
ใช่ค่ะถ้าเรานั่งภาวนาจริงจะออก คนก็ว่าหนูอ่ะเป็นเอ่อนางไอ สมัยแต่ก่อนนี้ค่ะอยู่หนองหานก็ใช่ค่ะ
อืม
หนูก็ฝันว่า มีไอ้ให้ไปหนองหานหนองหานในวัดสามณีนะคะ
อืมวัดสามณี
ใช่
แต่สหายทำแล้ว เพราะว่าพี่จับอันนี้พี่ สั่นเลย จับลูกแก้วอ่ะ จับลูกแก้วนะสั่นมาก เมื่อกี้น้องว่า พี่อยากจะสร้างวัตถุมงคลหันไปเลย
แต่ที่แรกก็ทรงยากอยู่นะ
พี่มาก็ปุ๊บปั๊บเลยนะ
ใช่ไหมคะ
คิดเมื่อคืนแล้วก็มาเลย ออกจากอุดรตั้งแต่หกโมง
เปลี่ยนกันจับพี่เลพี่เลให้น้องจับอ่ะน้องจับเปลี่ยนกันจับเปลี่ยนกันจับ ค่ะ ไปฝั่งเอ่อที่อันนั้นน่ะ ที่ไปเห็นลูกแก้วที่บ้าน
เพิ่นว่าเพิ่นว่าอะไรเพิ่นว่า
เพิ่นว่าหนูอยากได้เหรียญอยากได้อันนี้เดี๋ยวเป็นลูกแก้วพญานาคหนูก็อยากได้จริงๆ
ใช่
ใช่ เพิ่นว่า
อันนี้หลวงปู่
อันนี้รุ่นแรกค่ะมีองค์เดียวหลวงปู่ให้จากหลวงปู่
องค์เดียวนะคะ
ใช่
แสดงว่าแบบ
เอาบุญใครบุญมันค่ะ
เนาะค่ะ
บุญใครบุญมัน
หนูก็แบบปึ๊บปั๊บมากด้วยกันเลยค่ะแบบว่า
วาสนาเพิ่น
ไม่ได้
เพิ่นว่าเป็นเป็นลูก
ย้อนกลับไป ก็เห็น
ถาม
แต่รอบๆ
ดู เยอะ
แล้ว
เต็มเลย
วันที่วันที่หก วันที่หกนะไอ้อิชิตันจะมา
ลูกสองคนบอก
เจ้าสัว
อ่าเพื่อนมีคนเดียวอันนั้น
โน
อ่าหลาน
แล้วก็วันที่แปดที่ฉลองฉลองโบสถ์
เออ
หกเจ็ดแปด
อืมมีองค์เดียวด้วยนะเนี่ย
วันที่หกอิชิตันจะมา หกหกอิชิตันจะมากราบ เจ็ดเจ้าสัวสี่ปีจะมา แต่ว่าอยู่นู่นนะคะไม่ใช่อยู่ที่นี่นะตรงวนอุทยานตรงถนนสีเลน
อันนี้จะมาเถอะแรก ครั้งแรกไหม
ดูคลิปก็น้ำตาไหลหนูก็ไม่รู้เป็นไรหนูทำไมน้ำตาไหลทำไมเห็นหลวงปู่หนูแม่ค่ะ
ค่ะเพิ่นก็บอกอยู่ว่าเป็นลูกสาว
คนนั่งอยู่หลายๆเรา เรา แล้วเมื่อกี้เขาบอกว่า
มากันแค่แค่นี้ใช่ไหม
อันนี้ก็มาแต่อุดร
อยู่ไกล ค่ะ
อ๋อที่หลวงปู่ให้อ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ในความเชื่อที่ว่าอดีตชาตินะความหมายนี่ เรามีความสัมพันธ์กันอย่างเงี้ยเราจะให้กันได้เจอกันได้พบกันได้เห็นกันได้คุยกันได้อะไรอย่างเงี้ย หลวงปู่บอกมาแค่นี้ทำเกินหน้าที่ก็ได้
ตอนนี้หลวงปู่พักผ่อนแล้วใช่ไหมคะ
ตามระยะแล้ว